ถึงเวลาที่เราจะมาสู้กันต่อในคู่ หก วันนี้ครับ ซึ่งเป็นการชกแบบมวยไทยคาดเชือกชาย ห้าสิบเก้า กิโลกรัมระหว่างนักชกจากประเทศไทยและประเทศเมียนมา เราไปพบกับนักมวยท่านแรกกันได้เลยจากมุมดำอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไฟต์ชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ ยอดขุนศึกมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง from Thailand From the black corner ยอดขุนศึกมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง from Thailand. And his opponent here fighting out of the red corner, he is twenty-three years of age, stands one hundred sixty-seven centimeters tall, with a fight record of thirty-seven fights, twenty wins, and seven draws. Fighting out of Myanmar, please give it up for Saw A C. นักชกจากประเทศเมียนมาครับซอเอสซี และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของคู่นี้ได้แก่คุณถาวรเทียงบล
มาถึงคู่ที่หกครับมวยไทยคาดเชือกชายนะครับรุ่นน้ำหนักห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับ นักมวยมุมดำครับยอดขุนศึกมราชภัฏจอมบึงนะครับ ชกมาหนึ่งร้อยห้าสิบไฟต์ชนะหนึ่งร้อยยี่สิบไฟต์แพ้สามสิบไฟต์นะครับอายุยี่สิบแปดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ โอ้โหถือว่าเป็น
มวยประสบการณ์สูง
ถือ อ่ายอดมวยเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ฉายานะครับราชันรำมวยไทยอ่า
ผ่านมาหลายเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็น Rajadamnern นะฮะเวทีจิตเมืองนนท์แล้วก็ที่สำคัญครับที่ได้ฉายาราชันรำมวยเพราะว่าได้รางวัลไหว้ครูมวยไทยสวยงามระดับประเทศนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง นี่ฮะ
ครับ
ต้องใช้ว่าว่าที่ซูเปอร์สตาร์นะของเมืองไทยนะครับ
อ่า มาที่มุมแดงกันบ้างครับนักชกจากประเทศเมียนมาครับ ซอ เอ ซี ครับชกมาสามสิบเจ็ดไฟท์ชนะยี่สิบไฟท์แพ้สิบไฟท์นะครับแล้วก็เสมอเจ็ดไฟท์อายุเพียงยี่สิบสามปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
อาวุธหลักก็คือหมัดครับนี่ฮะไปดูการ ร่ายรำของยอดขุนศึกครับ
ได้รางวัลไหว้ครูระดับประเทศมาแล้วนะครับคนนี้
ก็ต้องดูฮะว่าทำไมถึงได้รางวัลนะฮะโอ้ อายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ตัวของมราชภัฏจอมบึงนะครับก็มีนักมวยแบบ คุณภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
คือเป็นสถาบันศึกษาที่ปั้นนักมวย
ใช่แล้วก็มีปริญญาตรีมวยไทยด้วยนะครับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ครับ
ของมวยไทยนะครับ
เอาครับดูนะคู่ที่หกครับ ในรุ่นห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับ
ส่วนสูงใกล้เคียงกันครับ เรียกได้ว่าขนาดตัวพอๆกันนะครับ ตัวซอเอซีเนี่ยก็บอกเลยว่าอยากประลองกับมวยไทยนะครับแล้วก็อยากล้มนักมวยไทยให้ได้นะครับที่สังเวียนนี้นะครับ
ก็หวังจะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวรอดูฮะ มุมดำนะครับเป็นยอดขุนศึกครับ ส่วนมุมแดงเป็นซอเอซีครับ
เริ่มมายกแรกครับ ใครจะเปิดก่อนครับ ยอดขุนศึก หมุนก่อนไหมนะครับหาโอ้โหซอยเสียเตะไปก่อนครับเตะคืนครับโอ้โหเหลี่ยมนอกกับเหลี่ยมในครับถีบยันไว้ก่อนครับโอ้โหถีบอีกแล้วฮะ เกมเริ่มเปิดนะครับโอ้เตะยางอีกทีนึงครับเตะคืนได้หรือเปล่าฮะซอยซีวืดไปครับ ยอด เข้ามาครับหมัดครับ ยอดขุนศึกเตะขึ้นไปตรงๆทีนึงครับ โอ้โหเตะเจาะยางลูกนี้ครับ ซอยซีว่าไงครับไหวไหมฟันศอกซ้ายครับโอ้โห ค่อยๆเข้าไปครับเตะเจาะยางอีกแล้วครับ กอดตีครับต่อยตีครับ ดึงมาหนึ่งจังหวะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ยอดขุนศึกจ้องนะครับซอยซีจ้องตาเขม็นเลยนะครับ หมัดขวาครับ ทีมเข้าไปแต่ไม่เป็นไรครับเจาะยางต่อครับ โหต่อยนิ่งมากเลยครับแค่ยก ยกมือขึ้นเฉยๆเลยนะ
ใช่ครับ
หน้านิ่งๆเหมือนไม่เป็นอะไร โอ้โหเตะขวาเข้าไปครับมีเสียงเปี้ยครับโอ้โหเตะหัวครับ ซอยซีนี่รอบวกหมัดขวาอยู่นะครับ
ใช่ครับ มีเจาะยางอยู่บ้างนะครับ
ยอดขุนศึกก็เป็นมวยฝีมือครับทิ่มหาจังหวะวนไปเรื่อยๆครับ ทิ่มไม่โดนนะครับ โอ้โหเจาะยางอีกแล้วฮะ เล่นไกลๆออกยาวๆครับถีบครับ ยอดขุนศึกครับโอ้โหโอ้โหโดนยับเข้าไปครับตรงนี้โดนจมูกนิดนึงครับจมูกเริ่มแดงแล้วครับ แยบอีกแล้วครับ หมัดหน้าดีจริงๆครับสำหรับซอยซีครับ ทิ่มเข้าจมูกเลยฮะ อุ้ยยัดแข้งครับยัดแข้งขวาครับยับมายัดแข้งขวาคืนนะครับ
มุ่งมั่นมากเลยครับแม่
อุ้ย ยับคืนครับ ยังไม่กอดกันมากครับกอดแล้วครับกอดตีไหมหาจังหวะสอดแขนไล่แขนอยู่ครับ
ยอดขุนศึกนี่
โอ้ย
จังหวะจังหวะเตะอันตรายนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเหวี่ยงไม่โดนฮะ
เมื่อกี้ฮุกซ้ายเกือบโดน คู่นี้ดูกันยาวๆครับ
คู่ที่แล้วนี่แป๊บเดียวนะครับ
โอ้ มีเลือดออกนะครับสำหรับยอดขุนศึกนะครับเหมือนจะโดนหมัดแยบเข้าไปนะครับแล้วเลือดออกนะครับตรงจมูกนะครับ บริเวณจมูก หมัดแยบของซอเอซีก็ไม่ธรรมดาครับโอ้โหแยบดีฮะ โอ้ยเจาะยางอีกแล้วครับ ขาเริ่มแดงแล้วครับซอเอซีครับ นักชกจากประเทศพม่าครับ โอ้โหหมดยกแรกครับ
มีแผลเล็กน้อย ยอดขุนศึก
กลับมาที่ มุมกันต่อครับ ยกแรกผ่านไปครับ ภาพช้า
โอ้โหนี่จังหวะถีบเข้าไปครับ
เตะเฉือนหน้าเข้าไปแล้วฟันศอกตามนะ แต่ยังโดนไม่ค่อยเต็มครับ
ตรง
วิ่งฮุกซ้ายลูกนี้เฉียดจมูกไปนิดเดียวครับ แต่ ต้องยอมรับว่ายกหนึ่งเนี่ยยอดขุนศึกเนี่ยเตะเจาะยางได้สวยมากครับ
ครับนี่เข้าลำตัวอีกทีครับ แต่ว่าเหมือนจะมีแผลนิดนึงครับตรงจมูกครับนี่ฮะเด็กๆก็ให้ความสนใจครับมวยไทย
เด็กต่างชาติหลายคนเขาฝึกมวยตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เขาเป็นนักมวยดังของแต่ละประเทศไปแล้วนะฮะ
ใช่ ก็ได้เรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับยกที่สองครับมาสู้กันต่อ ห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับมวยไทยคาดเชือก
โอ้โหเปิดก่อนเลยครับ อือหือขวาอือซ้ายครับ หมัดทะลุกาดดีเหลือเกินครับซอยสี่ครับ
เหมือนจะเน้นที่หมัดนะครับตอนนี้ โอ้โห
โอ้ยซ้าย โอ้โหคืนซ้าย สวยมากครับยอดขุนศึก จังหวะไล่แขนยอดขุนศึกได้ในตลอดเลยนะครับไล่แขนดีมากโอ้กันหมัดบล็อกดีครับฮุกแล้วแทงครับ ยอดขุนศึกเดินแล้วครับ เสียชื่อไม่ได้ครับ
มวยประสบการณ์เลยครับยอดขุนศึกนี่
เดินไล่ครับ โอ้ยฮุกซ้ายฟันศอก
เข้าลำตัวครับ
ฟันไม่โดนครับ ตีโอ้ฟันศอกอีกแล้วครับงัดศอกขวาขึ้นมาครับสวยงามมากครับ โลคิก เตะเจาะยางขาล่างดีจริงๆครับ ยอดขุนศึก เตะซ้ายครับ จับครับจับ ยอดขุนศึกไล่ครับทีบหน้าฟันศอกครับฟันศอกอีกทีนึงครับโอ้ยกอดฟันครับ ดันเข้ามุมแล้วฟันครับฟันขวาครับไล่แขนแล้วฟันตีครับอีกทีนึงกอดโน้มแล้วฟันโอ้โหกอดแล้วฟันจะจะเลยนะครับ กรรมการแยกออกมาครับ
เหมือนเหมือนจะมีแตกเหมือนกันครับซอยซีนี่ตรงจมูกนะฮะ
โดนเข้าไปน่าจะเป็นโดนศอกครับ
ใช่ครับ
ยอดขุนศึกไล่ครับยกสองไล่ฟันอย่างเดียวเลยครับ
เหมือนเดินมากขึ้นนะครับยกสองนี่ยอดขุนศึก
เกมเปิดแล้วครับ กันกันดีครับกันดียังไม่ทะลุกาดนะครับ แยบโอ้โหเตะก้านคอเลยครับลูกนี้แต่ซอยซีบอกยังไหวตีเข่าตัวครับ โอ้โหตีบหน้าครับไล่ไล่ดุมากครับยอดขุนศึก ขำโอ้โหฟันซ้ายครับซอยซีลูกนี้ทำได้สวยครับ ขวา แทงอีกทีนึงครับกอดแล้วตีครับกอดแล้วต้องไม่หยุดครับ ยอดขุนศึกต้องเดินครับ เลือดเริ่มเริ่มเปิดแผลครับซอยซีเริ่มเปิดแผลตรงจมูกฟันอีกที โอ้โหเหนียวจริงครับ ผมยังไม่เห็นซอยซีแตกเท่าไหร่เลยนะ
ใช่แล้ว แล้วไม่มีอาการเลยครับซอยซีนี่มวยอึดครับโอ้โห
โอ้
มาเอาทุ่มล้มลงไปแล้วครับแม่ อู้แต่ยกนี้นี่เดินเยอะเลยนะครับยอดขุนศึกนี่
อีกไม่ถึงสามสิบวิครับ ยอดขุนศึกจะให้จบในยกนี้เลยหรือเปล่านะครับฟันอีกครับโอ้โหแลกศอกกันแล้วฮะ สงครามศอกแล้วโอ้ฟันศอกขวาครับซอยซีฟันก่อนแล้วถีบออก
เข้ามุมครับ
กอดตี กรรมการหยุดครับทำอะไรไม่ได้นะครับ โอ้โห หมดไปยกที่สองครับ
เดินเยอะมากครับยกนี้ครับของยอดขุนศึกครับยังมั่นใจครับ ว่าตัวเองน่าจะได้คะแนนดีกว่า
มีนิดๆอ่ะไม่ได้เยอะ กลับมากันครับ
มาดูกันอีกทีครับมาเกิดอะไรขึ้นยกที่แล้วดูครับโอ้
โอ้โหสายลูกนี้ครับแต่ยังติดแขนอยู่นิดนึงนะ
เหมือนเหมือนบล็อกขึ้นมายกขึ้นมาทันครับ ดูจังหวะเดินครับ ยกนี้นี่เดินเยอะครับยอดขุนศึก ฟันศอกครับ
จิบหน้าฟันศอกแต่มันยังไม่โดนเต็มเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
สังเกตจาก ใบหน้าของซอยซีนะครับยังไม่
ยังไม่ออกอากาศ
เขาเหนียวนะ
เหนียวครับ
ต้องสักอะไรแน่นอน
โอ้โหนี่ครับมี
โอ้ยนี่ลูกนี้แน่นอนเลยที่โดนจมูกแล้วแตกนะฮะ
ใช่ คือลูกนี้ก็ยังไม่ยังไม่มีอาการครับมาสู้กันต่อครับยกที่สามเดี๋ยวดูว่าหนุ่มสุรินทร์ครับยอดขุนศึกจะเดินหน้าต่อไหม ใช้แรงมาเยอะนะครับยกที่แล้ว
ทางไลฟ์สดออนไลน์นะครับก็ให้กำลังใจยอดขุนศึกเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ ยี่สิบปีครับกับประสบการณ์มวยไทย ไม่ใช่แค่ลำสวยอย่างเดียวนะฮะ โอ้โห
ต่อยก็ต้องสวยด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ยกที่สามครับยกสุดท้าย ยอดขุนศึกยังเดินไล่ต่อนะครับขวาครับซ้ายโอ้โหขึ้นเร็วมากครับ แข้งเร็วมาก โอ้โห จะเข้ามาแทงเข่าลอยนะแต่ซ้ายซ้ายอีกที เบิ้ลดี สอยสีบอกไม่หวั่นไม่หวั่นเดี๋ยวเจอหมัดแน่นอนหมัดนี่ทิ่มแยบเข้าไป
เน้นหมัดเลยครับทั้งสามยกนี่ซอยซี
ส่วนยอดขุนศึกนี่เน้นแข้ง แข้งซ้ายแข้งขวาครับ
อาวุธครบเครื่องครับ ยอดขุนศึก
สับขาหลอก
แม่ footwork โชว์ด้วยครับโอ้โห
โอ้โหเตะซ้ายเตะขวาครับ ยอดขุนศึกโอ้โหโดนแยบอีกแล้วครับโอ้โหหมัดหน้าเขาดีจริงๆครับซอยซี ทิ่มแยบยาวมากโอ้โหเจาะยางอีกทีนึงครับเตะลูกนี้ไม่โดนครับซอยซีโอ้โหหมัดหนึ่งสองครับเข้าไปแล้วตีเข่าขวาโดนฟันศอกซ้ายครับ โอ้โหยังไม่แตกอะโดนฟันไปหลายดอกมาก
เหนียวมากครับโอ้โห มีมีบวมเล็กน้อยที่ใต้ตาครับแต่สู้ต่อครับโอ้โห
โอ้โหไม่โดนครับ
หลบ
เริ่มโชว์แล้วครับ โอ้โหหนึ่งสองครับแต่อย่าเพิ่งประมาทนะครับยังไม่จบนะครับ ดันเข้ามาครับไล่มาโอ้โหซ้ายไม่โดนครับเข้ามากอดครับตีเข่าครับกดหน้าไปหนึ่งทีแล้วตีครับกดแล้วกดลงไปที่พื้นเลยครับ แข็งแรงมากครับ ยอดขุนศึกนะครับมอราชภัฏจอมบึง หมัดก็ยังดีอยู่ครับสำหรับซอยซี แต่ถอยถอย โอ้ยศอกกลับครับลูกนี้ โอ้โหถีบหน้าอีกทีนึงครับ เริ่มโชว์ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับศอกกลับ โอ้ยฟันศอกซ้าย ไม่โดนเร็วมากครับ อุ้ย หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
แล้ว เดี๋ยวดูฮะจะเดินกันขนาดไหนครับ โอ้สนุกครับแม่คู่นี้คู่ที่หกนะครับของคาดเชือกครับห้าสิบเก้ากิโลกรัม
โอ้โห
ไม่มีอาการเลยนะฮะสามยกครับซอยซี
ซอยซีแบบเหมือนยิ่งโดนยิ่งชอบครับ
ใช่ฮะ
เดินแล้วเข้า ตี ตีคืนครับ ไม่ยอมแพ้ครับลูกนี้ หมัดนำดีจริงๆครับหมัดยับเนี่ยกระแทกทำให้ยอดขุนศึกเนี่ยถึงกับขั้นจมูกแตกเลยนะครับ
ออกหมัดได้เยอะครับซอยซีโอ้โหครับ
โอ้ยขวา ซอยซีเริ่มมาครับ โอ้ยถีบหน้าครับ เวลาเหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับโอ้ย ซอยซีครับโอ้โหอยู่ตรงกลางเวทีครับ ซอยสี่เริ่มเดินแล้วครับโอ้โหแต่ฟันไม่ได้ครับลูกนี้
โอ้หมดยกครับโอ้โหสู้กันสนุกครับ
โอ้โหหมดยก
หกจบลงเรียบร้อยครับ ชกกันครบทั้ง สาม ยกฮะ เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action in bout number six, please put your hands together for our winner from the black corner, Thailand ยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ เป็นผู้ชนะในคู่ หก วันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ถือว่าสนุกเลยทีเดียวครับ ได้โชว์ฝีมือเต็มที่เลยฮะสำหรับการรับเหรียญรางวัลที่backdrop นะครับผม Please thank the general manager of the Intercontinental Hua Hin Resort, Mister Oliver Horn, for presenting our winner here with his winner's medal. Thank you so much, Mister Oliver Horn, the general manager of the Intercontinental Hua Hin Resort.